สวัสดีครับ ผมนายวัฒนชัยส้มมี รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาคสอง สำนักงานปปช.ภาคสอง ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.ภาคสอง วันนี้นะครับสำนักงานปปช.ภาคสอง มีคดีแถลงข่าวให้ประชาชนได้รับทราบ กรณีคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐ กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับ ในเรื่องกล่าวหานายนรินทร์นิ่มวิญญาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราดกับพวก กรณีไม่ส่งมอบถ่ายโอนภารกิจ โครงการสถานีสูบน้ำด้วยพลังไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านแสลงอิฐ ตำบลปานีตอำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จนเป็นเหตุให้ สำนักงานชลประทานจังหวัดตราด ต้องขอรับสนับสนุนงบประมาณมาเพื่อซ่อมแซมโครงการดังกล่าว และตรวจรับงานจ้างโครงการดังกล่าวโดยมิชอบ จากการไต่สวนเบื้องต้นรับฟังได้ว่า องค์การบริหารส่วนตำบลปะนีต ขอรับการสนับสนุนงบประมาณโครงการสถานีสูบน้ำ ด้วยไฟฟ้าและระบบส่งน้ำ บ้านแสลงอิฐ โครงการตามแผนปฏิบัติราชการของกลุ่มจังหวัด ปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สามสิบเอ็ดล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งผล ให้ต้องส่งมอบให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันดังกล่าว ตามระเบียบกรมชลประทานว่าด้วยการถ่ายโอนภารกิจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กล่าวคือภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากดำเนินการแล้วเสร็จ ยังไม่มีการเปิดใช้งานในโครงการดังกล่าว และยังไม่ได้ส่งมอบให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อมา ในช่วงปี สองพันห้าร ร้อยหกสิบเอ็ด โครงการชลประทานจังหวัดตราด ได้มีหนังสือ ส่งมอบถ่ายโอนโครงการดังกล่าวไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลป่านีต แต่พบว่ามีตะกอนทรายพัดไปที่กองบริเวณหัวสูบน้ำ ทำให้ ไม่สามารถสูบน้ำได้ และมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลป่านีต จึงยังไม่ได้มีการรับมอบโครงการดังกล่าวในขณะนั้น หลังจากนั้น เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม และมีปัญหาตะกอนทรายจากแม่น้ำเวรุ พัดเข้าสู่บริเวณฝายแสลงอิฐ ที่เป็นบริเวณที่ หัวสูบน้ำติดตั้งอยู่นะครับ ทำให้หัวสูบน้ำไม่สามารถทำงานได้ และเครื่องสูบน้ำบางส่วนถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย แต่เมื่อทดสอบ นำตะกอนทรายออกก็พบว่าสามารถสูบน้ำได้ตามปกติ นะครับ โครงการชลประทานตราดจึงประสานขอให้ องค์การบริหารส่วนตำบลป่านีตทำการขุดลอก ซึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลป่านีตก็ได้ทำประชาคมกับประชาชนในชุมชนนะครับ และก็มีการยินยอมให้ขุดลอกหน้าฝายได้ โครงการชลประทานตราด ได้แก้ไขโครงการที่เสียหายประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการทิ้งร้างโครงการดังกล่าว มิได้มีการใช้งานนะครับ เมื่อโครงการดังกล่าวยังไม่ได้มีการเปิดใช้งาน องค์การบริหารส่วนตำบลป่านีต ได้แก้ไขปัญหาน้ำไม่เพียงพอในหน้าแล้งนะครับ โดยมีการสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราว และประชาชนบางส่วนได้ขุดสระ ในพื้นที่การเกษตรเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ นะครับ ครับคณะกรรมการปปช.ก็ได้พิจารณาวินิจฉัยแล้ว มีมติ ดังนี้นะครับ กรณีไม่ส่งมอบถ่ายโอนภารกิจโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านแสลงอิฐให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จนเป็นเหตุให้สำนักงานชลประทานจังหวัดตราด ต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณมาซ่อมแซมในโครงการดังกล่าวนั้น การกระทำของนายนรินทร์นิ่มวิญญา ผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราดผู้ถูกหาที่หนึ่ง และนายยศพลสนามชัย หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่ง ผู้ถูกหาที่สอง ที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการในขณะนั้น ยังฟังไม่ได้ว่าได้กระทำความผิดทางอาญา ข้อกล่าวหาทางอาญาไม่มีมูลให้ข้อหาตกไป แต่มีมูลความผิดทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ฐานไม่ปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบของทางราชการ มติคณะรัฐมนตรี นโยบายของรัฐบาล และไม่เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา แปดสิบสอง วงเล็บสอง ประกอบมาตรา แปดสิบสี่ ส่วนกรณีการตรวจรับโครงการสูบน้ำ ด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านแสลงอิฐ มิชอบนั้น ในการตรวจรับโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถานีสูบน้ำดังกล่าวยังสามารถใช้การได้ และเมื่อนำตะกอนทรายที่ทับถมบริเวณหัวสูบน้ำออก ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ จึงยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ที่จะรับฟังได้ว่าได้กระทำความผิดตามที่กล่าวหา ข้อกล่าวหาไม่มีมูล ให้ข้อกล่าวหาตกไป นะครับ ทั้งนี้นะครับการชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการปปช.ยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุด นะครับผู้ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาล อันถึงที่สุดนะครับจึงแถลงมาให้ทราบโดยทั่วกัน หากสำนักงานปปช.ภาคสองมีคดีสำคัญอีก ก็จะนำมาแถลงให้ประชาชนในพื้นที่ภาคสองทราบในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ